อำเภอสระใคร จังหวัดหนองคายคึกคัก มหกรรมข้าวพันธุ์ดี ฉลอง สามสิบเอ็ด ปี และของดีอำเภอสระใคร ส่งเสริมเกษตรกร กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน จัดยาวถึง หนึ่ง มีนาคมนี้ เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปด นาฬิกา ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอสระใคร จังหวัดหนองคาย ได้มีการจัดงาน มหกรรมข้าวพันธุ์ดี ฉลอง สามสิบเอ็ด ปี และของดีอำเภอสระใคร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะจัดงานไปถึงวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับเกียรติจากนายสมภพ สมิตสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดงาน ท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากประชาชนและผู้นำท้องถิ่น งานนี้มีผู้บริหารระดับจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดเข้าร่วมงานอย่างคับคั่งนายทวีปไทยสวี นายอำเภอสระใคร กล่าวรายงานว่าการจัดงานในปีนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์ข้าวพันธุ์ดีของอำเภอสระใครให้เป็นที่รู้จักทั้งในระดับจังหวัดและระดับประเทศ เพิ่มช่องทางการจำหน่ายข้าวให้แก่เกษตรกร และสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่ ไฮไลท์สำคัญคือพิธีรำบวงสรวงโดยกลุ่มพัฒนาสตรีอำเภอสระใครจำนวน ห้าร้อย คนที่ร่วมรำอย่างพร้อมเพรียงสะท้อนถึงพลังของชุมชนและการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเวียนเทียนข้าวเปลือก นิทรรศการจากหน่วยงานราชการ สถานศึกษา และกลุ่มผู้ประกอบการที่นำของดีท้องถิ่นมาให้ประชาชนได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด นายสมภพ สมิตสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย กล่าวเสริมว่างานนี้ไม่เพียงแต่เป็นเวทีให้เกษตรกรได้พบปะผู้ซื้อโดยตรง แต่ยังช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน และทำให้ประชาชนภาคภูมิใจในของดีบ้านเรา อุทัยดอกไม้ สะไค ดอทคอม รายงาน สระใครเมืองน่าอยู่ประตูสู่หนองคาย นบไหว้พระศรีอาน ข้าวสารหอมมะลิชั้นดี มีหลวงพ่อใหญ่คู่เมือง ลื่อเลืองคุณธรรม สนับสนุนข่าวโดย หจก.ราชามุ้งจีบ มุ้งจีบ มุ้งม้วน มุ้งลวด รางวัลระดับอาเซียน บริหารงานโดยคุณวีรยุทธ์ลูกอิน โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ ที่สตูดิโอ รับผลิตสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ครบวงจร โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง หก